สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูเหรียญรุ่นสี่หลวงพ่อแดงเนื้อเงินนะครับนะปีสองห้าหนึ่งกว่าเส้นหน้าผากจะมีอยู่สี่เส้นครับขีดตรงนี้ครับ
ขีดนะครับจะมีสี่เส้น
คำว่าวิราชครับข้างในซอกลอลิงจะมีขีดคมๆครับ
ติ่งขีดคมๆครับซ้อนอยู่ข้างในลอลิงเห็นไหมครับ
ตรงปลายหางปอปลาครับจะค่อยๆทื่อลงมานะครับนะ
สโลปลงนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนเส้นนะครับเส้นหนามเล็กๆๆๆ
ตามบริเวณพื้นเหรียญครับเราจะเห็นนะครับเป็นเส้นสายฝนวิ่งหนาๆใหญ่ๆเห็นไหมแต่ตรงซอกคอจะเป็นเส้นเล็กๆบางๆครับ
เส้นเล็กๆบางๆครับในไหปลาร้านะครับนะ
พลิกด้านหลังมาครับหูเจาะจะเล็กแล้วหูเจาะส่วนใหญ่จะเอียง
มาทางด้านขวาครับพื้นที่ฝั่งขวาจะแคบฝั่งซ้ายจะกว้าง
จะมีเม็ดผดกลากเล็กๆคมๆติดตามขอบตามพื้นเหรียญ
จะเป็นเม็ดกลมๆมีความคมชัดมากเห็นไหมครับ
จะมีเส้นแตกวิ่งออกด้านหลังตัวอุคมๆครับ
เส้นแตกวิ่งออกหลังตัวอุ
เป็นเลขเจ็ดไทยกับหัวมีเนื้อเกินใต้เลขเจ็ดตรงนี้ครับ
เนื้อเกินใต้เลขเจ็ด
ขอบค่อนข้างจะบางมากนะครับ
เป็นรอยเสี้ยนตัดเล็กๆครับเห็นไหมครับตัดแบบไม่เรียบร้อยดูไหมเห็นไหมครับมีรอยแตกรอยปรินะครับถ้าเป็นรอยตัดชัดๆระวังของเก๊นะครับ
ส่งมาขายได้นะครับนะ